คุณทักษิณไปพูดเมื่อมีคนมาถามว่าตอนนี้ทางกระทรวงมหาดไทยเขาจะคืนที่ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์
กฎหมายต้องเป็นกฎหมายว่าไปนะครับ ถ้าสมมติว่ามีการ ถ้าบอกให้เพิกถอน ก็เพิกถอนแล้วไงต่อ ก็ต้องว่าตามกฎหมายอีกนะเพิกถอนแล้วใครจะเป็นเจ้าของที่ จะเป็นวัดไหมแล้ววัดจะเอายังไง มันก็จะชดเชยความเสียหายผู้ซื้อโดยบริสุทธิ์อย่างไร
สุดยอดคุณทักษิณนี่ทำตามกฎหมาย แต่ฟังให้ดีมันมีย้อนมันมีแยบออกมานิดหนึ่งผู้ซื้อที่เขาซื้อทีหลังเป็นผู้บริสุทธิ์วัดหรือใครจะทำการชดเชยผู้ที่เขาซื้อแล้วเขาเสียหายยังไงผมเห็นด้วยถ้าหมู่บ้านจัดสรรที่จัดสรรที่รายเล็กรายน้อยเวลาไปซื้อเมื่อมันมีโฉนดแล้วกูก็โอนได้กูก็จ่ายเงินให้อัลไพน์เอสเตทเรียบร้อยก็ได้ถือโฉนด แล้วตอนนี้โฉนดทั้งหลายมันก็เหมือนเศษกระดาษใบหนึ่ง จะขายก็ไม่ได้ทำไม คนมันเดือดร้อนแต่ถามว่า อัลไพน์กอล์ฟเดือดร้อนไหม มันเหมาะสมไหมที่จะให้วัดธรรมิการาม ชดเชย ถ้าผมเป็นวัดผมก็ไม่ชดเชย พวกมึงแล่แปรท่าขายต่อกูไม่ได้รับรู้อะไรกับมึงเลย แล้วมึงทำผิดหมดเลยตามกฎหมายเขาเลยบอกว่าต้องกลับมาเป็นของกูมึงเอาที่กูไปใช้กี่สิบปีกูเสียโอกาสในการนำเอาที่ดินเกิดประโยชน์เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนากูต้องเรียกมึงไม่ใช่มึงมาเรียกกู